วันนี้แอดวีบก็อยู่บริเวณสวนสุขภาพครับไปห้ามจับสัตว์น้ำฝ่าฝืนมีโทษปรับ ก็เคยเจอฮะมีคนมาลักลอบตกปลาโดยใช้เด็กนะฮะก็มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยเป็นชาวต่างชาตินะ ก็ใช้ลูก ผู้หญิงเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมาตกปลาตรงนี้นะ แล้วก็ตกได้ก็แอบใส่กระเป๋าไปนะฮะ เคยเตือนไปแล้วบอกมันผิดกฎหมายนะเขาก็หยุดไปเสร็จแล้วก็มาใหม่ <laughs> นะฮะ โอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย ตกใจหมด ตัวไม่ใหญ่นะฮะประมาณสัก40 เซนเอง ความยาว อ๋อน่าจะเกิน40-50 เซนได้ ตัวน้อยตัวน้อยน่าจะเป็นลูกนะ เดินอึดอัดอึดอัดโอ้ขึ้นต้นไม้เลย เก่งนะเนี่ยขึ้นต้นไม้ไปแล้ว โอ้อยู่นั่นฮะจะขึ้นต้นไม้ โอ้เก่งเก่งเก่ง นึกว่าจะ อยู่ในน้ำ อย่างเดียวนี่ปีนขึ้นต้นไม้ไปเลย ไปยังไงไปไงพ่อหนูไปไหนพ่อแม่หนูไปไหนเนี่ย อยู่ตัวเดียวเนี่ย มาชมวิวเหรอ <laughs> ขึ้นมาหาวิวสูงๆมุมมองสูงๆเกือบ60 เซนเหมือนกันนะถึงปลายหางนะ ตัวยาวพวกนี้จะตัวยาวนะตัวยาวอันนี้ตัวผอม เป็นตัวยาวผอมยาวนะ มีการมา นี่นะฝนริมฝีปาก โอ้จะขึ้นไปบนยอดเลยเหรอ โน่นจะไปทำไมไม่รู้บนยอดเลยนะฮะไปแล้ว ขึ้นไปสูงแล้วนะ จะไป ทำไมข้างบนนั้นก็ไม่รู้เนี่ยฮะ ก็เพิ่งเคยเจอนะไอ้มังกรโคโดโมะปีนขึ้นต้นไม้เนี่ย แต่ตัวใหญ่คงไม่ขึ้นนะตัวใหญ่คงหนักอันนี้ตัวน้อยๆฮะเขาคงจะปีนขึ้นประจำนะเขารู้ด้วยนะ ว่าเป็นทางลาดขึ้นได้ เป็นที่หลบภัย ขึ้นมาหมอบนิ่งเลยฮะดูตัวใหญ่ที่มีไหม ก็ถมบ่อฮะ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นน้ำอยู่เลยนะ ตอนนี้ลื่นไปด้วยเศษวัสดุ ซึ่งเอามาถมเนาะ รถก็กำลังลงแล้วนะฮะ มากันไม่ขาดสายเลย 2-3 คันนะ วิ่งกันมาไม่ขาดสาย ลงมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเศษปูนฮะเศษปูน ก็ถมไวมากเลยฮะแป๊บเดียวจะเต็มละ ลึกพอสมควรแล้วนะฮะ เราเรียกว่าสระหรืออะไรดีฮะเมื่อก่อนมันกว้าง นู่นละยันถึงรถคันนู้นนะฮะ จากตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ ยาวไปนู่นฮะถึงรถคันนู้นฮะเป็นร้อยๆเมตรเลย เราก็จะถมวนไปกันเนาะคันนู้นน่าจะไปถมทางนู้นนะฮะส่วนนู้น ก็มีแทรกเตอร์คอยเกลี่ยดินเลยนะ แล้วเกต กองไว้ก็ถมเกลี่ยให้เรียบ นู่นก็ทำท่าจะ เดี๋ยวตั้งหลักก่อน เดี๋ยวจะดำ เอาแล้วยกล้อ เห็นไวๆเข้ามาอีกคันนึงนะฮะ น่าจะมีหลายคัน วนเอาเศษวัสดุมาทิ้ง โอ้เห็นหัวนะเรียกว่าใบไม้นะเนี่ย ได้ เป็นมังกรโคเดโมะนี่เองนะ อ้าวดำไปแล้วหนีแล้ว เดี๋ยวคงผุดขึ้นมาละ พวกนี้จะอยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ เห็นไหมใต้สะพานนะฮะ เอาแล้วกำลังลงมาแล้ว ทำท่าจะลงน้ำแต่ยังไม่ยอมลง เห็นกันไหมครับเห็นกันไหม ยังนิ่งอยู่นะ ปกติจะตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ วันนี้มาเจอแต่ตัวเล็กๆเอ๊ะตัวใหญ่ไปไหนหมดไม่รู้ ตอนนี้เมื่อก่อนเขาจะอยู่ฟากนู้นน่ะฟากที่กำลังถมที่น่ะนะ วันนี้ก็อพยพน่าจะอพยพกันมาแล้วโอ้ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วนั่น ลอยคอ เดี๋ยวคงจะมาให้ถ่ายแถวๆนี้ละลอยมาแล้ว อ้าวขึ้นแล้วก่อนแล้วขึ้นนู่นแวะขึ้นก่อน ก็เป็นอะไรชื่นตาดีนะฮะมองภาพเขียวๆเนาะ สบายตานะฮะ ชอบใจอีกทีก็สวนเสรีไทยที่บึงกลุ่มฮะตรงนั้นก็สวยนะฮะ รีบเคยไปมานะ
ขอจบคลิปน้องวรนุชไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ที่รักทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ข้อความดีๆไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย